สวัสดีค่ะ หนูชื่อถั่วลายเสือค่ะ วันนี้หนูจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับถั่วลายเสือแม่ฮ่องสอนกันค่ะ หนูเดินทางมาจากแดนอีสาน จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ พี่ๆจากศูนย์วิจัยและพัฒนาเกษตรแม่ฮ่องสอน ได้พาหนูมาอยู่บ้านใหม่ คือจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ นักวิชาการเกษตรส่งเสริมให้เกษตรกรเพาะปลูกอยู่ในพื้นที่อำเภอปางมะผ้าเป็นที่แรก หลังจากนั้นจึงได้ขยายไปสู่อำเภอปาย อำเภอเมือง และอำเภอขุนยวมค่ะ การเลือกเมล็ดพันธุ์ในการปลูกจะต้องมาจาก สี่ อำเภอในจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยคัดเลือกเมล็ดที่สมบูรณ์ ไม่มีโรค และไม่มีแมลงทำลาย มีการบันทึกข้อมูลแหล่งที่มา ราคา วันเดือนปีที่จัดซื้อ หรือจัดเก็บด้วยค่ะ ช่วงเวลาที่สามารถปลูกได้นั้นมี สาม ช่วงฤดู คือช่วงที่หนึ่ง ต้นฤดูฝน ในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายน ช่วงที่สอง ปลายฤดูฝน ในช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายน และช่วงที่สาม ฤดูหนาว ในช่วงเดือนธันวาคมถึงเดือนมกราคมค่ะ การเตรียมดินในการปลูกถั่วลายเสือนั้น หนูชอบดินร่วน ดินร่วนปนทราย และดินร่วนเหนียว โดยใช้การขุดหรือการไถให้ดินร่วนซุย เตรียมไว้ เจ็ดถึงสิบ วันก่อนปลูกค่ะ ในการขุดหลุมใส่ถั่วลายเสือ ควรขุดหลุมให้ลึก สามถึงห้า เซนติเมตร ระยะห่างระหว่างแถวประมาณ สามสิบห้า เซนติเมตร ระยะห่างระหว่างหลุมประมาณ ยี่สิบห้า เซนติเมตร โดยหยอดหลุมละ สามถึงสี่ เมล็ดค่ะ ข้อควรระวัง หากปลูกถั่วลายเสือในพื้นที่ราบที่น้ำท่วมถึง อย่าลืมยกร่องน้ำเพื่อป้องกันน้ำท่วมถึงต้นถั่ว และป้องกันการเกิดเชื้อราด้วยนะคะ การดูแลถั่วลายเสือนั้น หากปลูกในช่วงฤดูฝน ก็ให้ใช้น้ำฝนเป็นหลัก หากปลูกในช่วงหลังการทำนา ให้รดน้ำทุกๆเจ็ดวันในเดือนแรก หลังจากนั้นรดน้ำทุกๆสิบวัน และงดให้น้ำถั่วลายเสือ ยี่สิบ วันก่อนเก็บเกี่ยวนะคะ การป้องกันและการกำจัดวัชพืชที่มารบกวนถั่วลายเสือมีหลายวิธีค่ะ เช่น การตัด การถอน หรือการใช้สารเคมี แต่การใช้สารเคมีในการป้องกันและกำจัดศัตรูพืช ต้องใช้ให้ถูกต้องและในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ การเก็บเกี่ยวหากปลูกในช่วงที่หนึ่ง จะเก็บเกี่ยวในช่วงต้นฤดูฝน เดือนสิงหาคม ถึงเดือนกันยายน หากปลูกในช่วงที่สอง จะเก็บเกี่ยวช่วงปลายฤดูฝน เดือนพฤศจิกายน ถึงเดือนธันวาคม หากปลูกในช่วงที่สาม จะเก็บเกี่ยวช่วงหลังฤดูการทำนา ประมาณเดือนเมษายน ถึงเดือนพฤษภาคมค่ะ หลังจากเก็บเกี่ยวแล้ว การแปรรูปถั่วลายเสือสามารถทำได้มากมายหลายเมนู เช่น เมนูยอดฮิต คือถั่วลายเสือคั่วเกลือ ซึ่งมีทั้ง คั่วแบบภูมิปัญญาชาวบ้าน และคั่วแบบใช้หม้อคั่วไฟฟ้าค่ะ หรือสายสุขภาพต้องลองเทมเป้ถั่วลายเสือ และอีกเมนูที่อยากให้ทุกท่านได้ลิ้มรส คือไอศกรีมถั่วลายเสือแม่ฮ่องสอนค่ะ ถั่วลายเสือแม่ฮ่องสอน อุดมไปด้วยสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย ทั้งพลังงาน ไขมันดี คาร์โบไฮเดรต น้ำตาล วิตามินบี แร่ธาตุต่างๆ และยังมีแคลเซียมสูงกว่าถั่วลิสงทั่วไปอีกด้วยค่ะ สารอาหารเหล่านี้มีความจำเป็นและมีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ เช่น วิตามิน บี หนึ่ง ช่วยบำรุงประสาท กล้ามเนื้อ ช่วยให้หัวใจทำงานเป็นปกติ วิตามิน บี สาม ช่วยเพิ่มความสดใสของผิว และลดน้ำคั่งในผิว วิตามิน บี หก ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้แก่ร่างกาย และวิตามิน บี เก้า มีส่วนสำคัญที่ช่วยในการเจริญเติบโตของร่างกาย ที่สำคัญ แคลเซียม ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรงนะคะ มาเที่ยวแม่ฮ่องสอน สามารถมาอุดหนุนผลิตภัณฑ์ถั่วลายเสือแม่ฮ่องสอนได้ที่ ร้านบ้านถั่วป่าปุแม่ฮ่องสอน ร้านถั่วสายฟ้าบ้านผาบ่อง ร้านถั่วคั่วป้าแหลงแม่ฮ่องสอน ร้านฮักถั่วป้าจาม ร้านไอซ์บีน by กุงคุณลุง ร้านปางหมูเฮลตี้บีน และขอขอบคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่านที่สนับสนุนการจัดทำวีดิทัศน์ในครั้งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ